ทุกคนวันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่กันว่าคุณพี่เป็นอะไรมานะคะแล้วก็ทำกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะพี่สวัสดีค่ะวันนี้พี่มาจากไหนคะ จากกรุงเทพนะคะวันนี้พี่เป็นอะไรมาคะ
สะบักสลับเพชรจมปวดเข่า
ค่ะ ค่ะ
ตึงข้างล่างค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่มาทีแรกปวดหัวเข่า ปวดหลังสะโพกร้าวลงขาใช่ไหมคะที่มาทำวันนี้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ทำไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เบาๆขึ้นค่ะแล้วนั่งยองได้ลึกขึ้น
อ่า
แล้วก็เข่าก็ ตอนนี้คือเพิ่งเจ็บมาแต่
ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไป
ค่ะค่ะคุณพี่ไหนลองยกขาให้ดูหน่อยคะ นี่นะคะยกได้ดีขนาดนี้เลยนะคะทีแรกมายกไม่ได้เลยนะคะไหนข้างนี้สิคะไหนยกดูสิคะนี่นะคะยกได้ดีขนาดนี้นะคะปกติคนที่ปวดหลังสะโพกแล้วลงขาจะยกไม่ได้เลยใช่ไหมคะทีแรก
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ได้
มาครั้งนี้ยกได้แล้วใช่ไหมคะ
ยกได้ค่ะค่ะ
ค่ะ confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
ค่ะ confirm นะคะว่าอาจารย์หมอปลาแกะเส้นเทวดาเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะรักษาได้ได้เร็วหายเร็วค่ะ
ค่ะเห็นผล
เห็นผลทันทีค่ะ
ค่ะแล้วฝากไว้หน่อยนะคะตอนแรกพี่เขามา ข้างหลังนี่เป็นโหนกเลยนะคะตอนนี้โหนกตรงนี้หายไปแล้วนะคะโหนกตรงนี้หายไปแล้วนะคะดูได้เลยนะคะใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ โหนกตรงเนี้ยใครมาหายแน่นอนนะคะค่ะฝากไว้หน่อยนะคะใครที่ปวดสะโพก หลังล้าวลงขานะคะมาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้นจะให้เห็นผลเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงต้องหายเห็นผลว่าหายปวดนะคะฝากไว้หน่อยใครที่ปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้นจะให้เห็นผลเลยว่าหายปวด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะวันนั้นมาแบบปวดๆไม่ต้องกินยามาเลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยกแขนขึ้นค่ะติดต่อได้อาจารย์หมอปลา ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ